สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับโรคจิตฉกชุดชั้นใน2นักศึกษาไปต่อหน้าต่อตานะครับแล้วเอามาคืนพร้อมข้อความแอบดูอาบน้ำทุกวันใหญ่มากนะครับ เมื่อเวลา 09.00 น. วันที่ 6 ธันวาคม 2558 พันตำรวจโทบรรจงชาสังพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งจาก นางสาวเอนะครับนามสมมุติอายุ 20 ปีและนางสาวบีนามสมมุติอายุ 20 ปี ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งว่ามีโจรโรคจิตมาขโมยชุดชั้นในของทั้งสองคน ไปจากห้องพักที่หอพักพรประเสริฐ ซอยมหามิตรถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรแล้วนำไปตัดทำลายแถมยังเขียนข้อความข่มขู่ก่อนย้อนกลับมาทิ้งที่เดิมให้ดูต่างหน้านะครับ นางสาวเอให้การว่าเมื่อคืนเวลา ตี 3:27 น.นะครับ หลังจากดูทีวีเสร็จตนทั้งคู่ก็เข้านอนในห้อง พักเดียวดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นหอพักชั้นเดียวอยู่ติดกับถนนและขณะนอนอยู่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์เข้ามาจอดอยู่หน้าห้องตอนแรกคิดว่าเป็นคนร้ายจะมาขโมย รถจักรยานยนต์จึงได้ลุกมาส่องดูที่รูประตูหน้าห้องพัก เห็น คนร้ายรูปร่างท้วมนะครับ ใส่หมวกกันน็อกสีดำและใส่ชุดสีดำขับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำ เอื้อมมือมาเอาชุดชั้นในของพวกตนเป็น ของตน3ชุด ของนางสาวบี2ชุด ที่ตากไว้ราวตากผ้าหน้าห้องพักเอาไปจนหมดก่อนจะขับจากรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ นางสาวเอกล่าวว่าพอตี 5ก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์คันเดิมนะมาจอดหน้าห้องพักอีกไม่นานก็ขับออกไปด้วยความกลัวว่าจะเป็นอันตรายไม่กล้าเปิดประตูออกมา จนรุ่งเช้าจึงได้ เปิดประตูออกมาเห็นชุดชั้นในของพวกตนที่โดนขโมยไปนำมาทิ้งกองไว้ใต้ราวตากผ้าจึงได้หยิบขึ้นมาดูเพราะว่าชุดชั้นในถูกโจรโรคจิตที่ขโมยไปได้ใช้กรรไกรตัดทำลายและยังใช้ปากกาเมจิกสีน้ำเงินเขียนข้อความ เอาไว้ด้วยว่าที่ชุดชั้นในว่า แอบมาดูอาบน้ำทุกวันนะครับส่วนกางเกงในเขียนข้อความว่าใหญ่มากยิ่งทำให้พวกตนหวาดกลัวมากกว่าเดิมจึงได้โทรศัพท์ไปบอกทางบ้านเล่าเรื่องที่เหตุการณ์ขึ้นให้ฟัง แล้วให้พวกตนมาแจ้งความดังกล่าว พันตำรวจโทบรรจงกล่าวว่าจากนี้จะให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่สถานที่เกิดเหตุ ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดจากบริเวณรอบหอพักหรือหอพักใกล้เคียง เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามจับกุมคนร้าย เพราะโจรโรคจิตรายนี้ขโมยชุดชั้นในของผู้เสียหายไปแล้วเอาชุดชั้นในไปทำลายแถมยังเขียนข้อความมาข่มขู่ที่ชุดชั้นใน แล้วนำมาทิ้งให้ผู้เสียหายเห็น ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมโดยเฉพาะผู้หญิงด้วย ซึ่งจะติดตามจับกุมมาให้ได้ต่อไปนะครับ